มาดิคน
คนละที
มาดิครับกุ้งไก่ ไป
เอ้ย ขาวมันเลอะมันเลอะเลอะ เลอะเลอะ
กุ้งไก่สอยดาว
มึงแต่งตัวกับสัปดนคนอยู่แล้ว
แต่ผมไม่เคยไปสอยดาวหลบเมียอย่างกุ้งนะครับ
กูไม่เคยสอยดาวหลบใครกูสอยกลางแจ้ง
กุ้งสอยกลางแจ้งแต่พอรับตาเมียกุ้งไปสอยแบบแอบ
เอ้าทำไมมึงเห็นล่ะ
มีคนเล่าให้ผมฟังครับไก่
แล้วคนที่เล่าผู้หญิงผู้ชาย
ลูกป๊อก อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปครับไก่ครับก็เถอะป๋อ นี่ก็เถอะป๋อ
อะไรวะ
นี่ก็เถอะไปหน่อยที
เอ้า
นี่ติไปทางใต้ เอาไงล่ะ
ร้อนดีเอาเลือดชั่วออกจากหัวซะบ้าง
ผมจะบอกเมียคุณให้หมดเลยครับคุณ
บอกว่าอะไร
กุ้งไปสอยดาวกับคนชื่ออะไรผมรู้นะครับ
เอามึงพูดเลย
ไม่เอา
เอาสิกูที่บอกมีมึงมั่ง
เลือกอะไรครับไก่
ว่ามึงพาพ่อตาเที่ยวกะหรี่
ไอ้ไก่ ข้อมูลแน่นนะ โอเคมึงกับกูเจ้ากันก็ไปไก่
ขอเบิกตัวแม่ทัพแห่งตองอู
ไหน
เจ้าพาแม่ทัพใหญ่ตองอูมาเหรอ
ไอ้ไขรูอะ
อะไรวะเนี่ย
ลืมความโหดเหี้ยมของมันไปซะสนิท
ยอดแล้ว
เราบอกแล้วไง ว่าให้รีบทำศึกตะกรวดออกเพ่นพ่านแล้วเห็นไหม
กุ้งไก่
ฮะอะไรนะ
กัมมาตาปโรเคปัตุงกี
นี่มันคนตองอูนี่หว่า
ก็พม่าไงวะ
ใช่
พูดอะไรนะ
กัมมี ยังหยีหักหยี
ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
แปลให้มันฟังด้วย
นี่ตบไปเพราะองค์การต้องแปลครับ พี่พวงจะตุกตุก
แปลไอ้ชุดขาวแปล
ไปมงไหนมงไหนตุกเป้ครับ
ได้แล้วข้าจะแปลให้เจ้า
แปลมาดิ
ไม่นัดกูด้วย
กุ้งไก่
อะไร
ขุนไกร
เออ
มงหยีหักหยีกันอย่างหยี
แปลว่าอะไร
ยกทัพมาครานี้
โอ้โห ใช่เปล่า
ว้าย
กุ้งไก่
เออ
มงหยีหักหยีก็ยังหยี
แปลว่าอะไร
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ
นี่
มังหยี ตั้งก็หยีหยี
ไม่รู้เรื่องอะไร
มึงนี่จะหยีเกินไปแล้ว
เอ้ยหยีไหนอ่ะ
ตามึงอะหยีเกินไปแล้ว
มังทังเย
ศึกครั้งนี้
โยที่บ่
ยอมแพ้ซะ
ยังขยี้ขวย
ยังจะสู้อีกเหรอ
ยังอ่ะ
จะสู้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
กุ้งนี่โอ้ยเกินไปเกิน
มันเก่งมากเลยนะ
มึงพูดภาษาเราเลย
กุ้งไก่ครับ กุ้งกิ๊กยังไงจะมาตู้กับพวก ตองหูครับ
ก็กูไม่กลัวพวกมึงไง
กุ้งไม่กลัวนะกุ้งไก่
มึงมีฝีมือแค่ไหนวะ
ถ้ากุ้งไม่กลัวแล้วกุ้งจะเสียใจนะกุ้งไก่จ่อยดาว
มึงแต่งตัวกับสับปะดนคนอยู่แล้ว
แต่ผมไม่เคยไปจ่อยดาวหลบเมียอย่างกุ้งนะครับ
กูไม่เคยสอยดาวหลบใครกูสอยกลางแจ้ง
กุ้งสอยกลางแจ้งแต่พอรับตาเมียกุ้งไปสอยแบบแอบแอบ
เอ้าทำไมมึงเห็นล่ะ
มีคนเล่าให้ผมฟังครับไก่
แล้วคนที่เล่าผู้หญิงผู้ชาย
ป๊อก อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปครับไก่ครับ
ไปสู้กับเขาเดี๋ยวข้ามา
ก็เดจ้าฝ่าบาครับ
ว่าไงวะ
ผมตั้งใจจะสู้กับกุ้งไก่
เออ
ขอให้ฝ่าบาเป็นกำลังใจจะพูดไปจะออกเหนือนะมึง
มึง
มึงมา
พม่าหรือเกาหลีแน่เนี่ยมึงฮะ
ให้เป็นกำลังใจให้ผมไข่หลูด้วยครับ
ได้สิวะ
มึงชื่อไขลัว
เออ
ผมไก่ลู
เออเอาสิเอามา
เจิงกุ้งไก่รับรางวัลด้วยครับผม
ขอบคุณครับขอบใจที่บอก
ออกตั้งหลายคนให้คนเดียวเหรอครับ
ครับ
ออกตั้งหลายคนให้คนเดียว
จะทำพิธีครับ
ขอบพี่เอนะครับ
ทำพิธีเลย
ไม่สมัยกติไม่เสมอ นี่กตินะมาเสมอกตมา นี่กระถากระถบปะ นี่กระถากระถบปะ
ขอบพี่เอครับ
กระถบปะ นี่กระถบปะ
อะไรวะ
นี่กระเถิบไปหน่อยที
เออ มึงก็พูดชัดๆสิ
จะมานั่งเบียดอยู่ได้ ขอโทษครับพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ครับผม ศัตรูมาทางขวาให้อันตรายาวินาศตันติไปทางใต้ ศัตรูมาทางใต้ ก็ให้ย้ายไปทางขวา ถ้าศัตรูมาเยอะๆเราจะทำการจู่โจม เอาไงล่ะ
ร้อน
เอาเห็นเป็นไฟเย็นไง
จู่โจมมันสิมันจู่โจมอะไรกูเหรอ
กุ้งไก่พร้อมยังครับ
กูพร้อมตั้งนานแล้ว
กุ้งเหนียวผมก็เหนียวตั้งงั้น
เฮ้ยมึงเหนียวเหรอวะ
ผมมีครูบาอาจารย์ดีทั้งนั้นกุ้งไก่เรามาดวลกันตัวต่อตัวครับ
ก็เอาสิมา
เอาเลยไขรู เอาให้มันรู้ฤทธิ์โตประเทศของเราซะบ้างเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮ่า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 
ไม่ได้แดกกูครับ
เฮ้ย
กูไก่
ไม่เข้าแล้ววะ
ไม่เข้าครับ
อีกรอบสิวะ
มันต้องอย่างนี้สิวะ เอามันให้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นไงครับกุ้งไก่
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาก่อนเลยเหรอ
เฮ้ย
เอากล่องครับ
เดี๋ยวนี้เอาก่อนตลอดเลยนะ
ก็ผมก็ต้องไปก่อนเพราะกว่าคุณจะโกหกเมียได้ คุณก็ต้อง
หมายถึงว่าฟันก่อน
ก็ฟังก่อนนะผมเป็นคนจู่โจมอะครับ มาดิคน
คนละที
มาดิครับคุณไก่
เอาดิ
นี่
อุ้ย
มาดิผมไม่กลัวคุณหรอก
เฮ้ย เอ้ย
ไป
เอ้ย
โอ้ เสียงดังครับ
อย่าไปกลัว
ไม่กลัวอยู่แล้วไม่เคยยอม
ตีเป็น เฮ้ย
เออ
มันสีขาวมันเลอะมันเลอะเลอะ
อย่าแย่ อย่าไปแย่
อะไรคือแย่ครับ
ไม่เจ็บลิเกไม่เจ็บจริงจัง
เออ เออดิ เฮ้ย เฮ้ยอย่าหนีดิวะ
หลบเหรอหลบมึงหลบหลบเหรอหลบเหรอเอาสิเอาสิมานี่ไง
โอ้ย อะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โห เฮ้ย
ฝนตกเหรอครับ
นี่
เฮ้ย ทำไมมึงเปาะยังกับหัวมึงอ่ะ เฮ้ย
ไง
มึงก็อายข้างล่างมาก็ได้โอ้โห เอาถุงเท้ายัดทำมาเป็นคุย ไอ้ชั่ว
มา
ไม่เอาแล้วได้ไหมครับ
มาสิ
สู้มันเอาดาบเอาไว้ ไอ้หนุ่ม สู้มัน
ไม่ไหวแล้วครับ
มึงเหนียวไม่ใช่เหรอ
เหนียวครับเราไม่มีห้องอาบน้ำด้วยครับ
ก็ไม่ต้องอาบ
ไม่อาบเยี่ยอะไรมดขึ้นเลยครับไก่ มดขึ้นนะครับไก่ ทำไมต้องทำกูขนาดนี้ด้วยครับ
มาสิมา
โอ้โห เฮ้ย
เลือดมึงโอ้โหเลือดมึงไหลเยอะจังวะ
มันเยอะเกินไปครับ
ดีเอาเลือดชั่วออกจากหัวซะบ้าง
ผมจะบอกเมียคุณให้หมดเลยครับคุณ
บอกว่าอะไร
กุ้งไปสอยดาวกับคนชื่ออะไรผมรู้นะครับ
เอามึงพูดเลย
ไม่เอา
เอาสิกูได้บอกเมียมึงมั่ง
เลือกอะไรครับไก่
พวกมึงพาพ่อตาเที่ยวกะหรี่
ไอ้ไก่ ข้อมูลแน่นนะ โอเคมึงกับกูเจ้ากันก็ไปไก่
เสร็จพี่เอาไง
มา
อะไร
ไม่ต้องแล้วเอาเลยเข้าเลยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เอาอะไร
อ๋อเฮ้ยไอ้ไก่
มาแต่มังราย มังอนุชาของมังสุรนาถก็สู้ไม่ได้ อ้า
อยากจะรู้ฝีมือ
วเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โห
นี่มึงมีฝีมือแค่นี้เหรอวะคุณไก่เสียแรงที่กูดันโดนเดินทางมา ถ้ามึงมีฝีมือแค่นี้จะบอกให้นะนี่ถ้ากูไม่เกรงใจแม่ๆที่มานั่งดูมึงนะนี่กูถีบไปแรงกว่านี้อีกเว้ย
รางวัลก่อน
แต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้หมด